สวัสดีครับคือรายการเสือใหญ่ไอทีนิวนะครับประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2555 นะครับในรอบของเที่ยงวันข่าวแรกวันนี้เป็นข่าวเกมนะครับของ New Era นะครับเซ็นสัญญากับ EA เป็นตัวแทนจำหน่ายเกมบน Xbox 360 PS3 PS Vita Wii U Nintendo 3DS แล้วก็ PC ในประเทศไทยนะครับใครทำเกมก๊อปก็ระวังหน่อยแล้วกันเพราะตอนนี้ New Era เขาเอาจริงนะครับแล้วก็ได้ซื้อลิขสิทธิ์เกมมาเป็นของตัวเองแล้วพร้อมวางจำหน่าย ตามต่อมาด้วย Garmin นะครับเตรียมเปิดแอปบน iPhone และGarmin Navigation นะครับในเวอร์ชันภาษาไทย 20 มิถุนายนนี้นะครับปกติ โปรแกรม รถนำทางแบบนี้ราคาจะค่อนข้างสูงนะครับ ตามมาด้วยทาง EA เกมนะครับลดราคาพิเศษบนใน iPhone และ iPad ลดสูงถึง 85% นะครับวันนี้ถึง 17 มิถุนายนนี้เท่านั้นก็คือถึงพรุ่งนี้เท่านั้นเองนะครับ โดยเกมเด่นก็จะมีMass Effect Infiltrator นะครับ Dead Space Battlefield Bad Company 2 แล้วก็Ship to Ares นะครับ โดยขายราคาเพียงแค่ 0.99 เหรียญเท่านั้นเองหรือประมาณ 30 บาท ส่วนใครสนใจก็สามารถไล่เข้าไปดาวน์โหลดได้นะครับ ข่าวต่อมานักวิจัยตลาดเราน่าจะได้เห็น Retina Display บน MacBook Pro 13 นิ้วเดือนตุลาคมนี้นะครับ ตามมาด้วย Final ภาคแรกนะครับลงเครื่อง Windows Phone แล้ว Facebook จะแจ้งผู้คนใส่หมายเลขโทรศัพท์เผื่อรีเซ็ตรหัสผ่านนะครับเพื่อป้องกัน ข้อมูลสูญหายตามมาด้วยความลับการสร้างของ Galaxy S3 นะครับ เขาบอกว่านี่เขาแบบปิดห้องเนี่ยเป็นความลับอย่างแน่นหนามีการใช้นิ้วสแกนแล้วก็เวลาจะเอาออกมาจากห้องระบบบริการก็ต้องใส่กล่องนะครับ ซึ่ง เวลาทำตัวต้นแบบก็ต้องมี3ตัวอีกเพื่อหลอกไม่ให้รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวจริงนะครับ แล้วก็ มีการเวลาถ้าเกิดมีปัญหาในด้านฮาร์ดแวร์เวลาแก้ทีก็ต้องแก้ถึง3รอบเพราะมี3แบบนะครับ เวลาการทดสอบใช้เวลานานบางครั้งซัมซุงต้องใช้พนักงานขนส่งด้วยเฮลิคอปเตอร์เพื่อประหยัดเวลาเลยทีเดียว โอเวอร์ไปถึงไหนเนี่ยเงินเขาเยอะนี่เนอะข่าวต่อมาแอปฟรีนะครับบทเจ้าหนูสายลับนะครับวิ่งหนีแมวเหมียวเกม Spy Mouse เป็นเกมฟรีจาก EA นะครับบน iPhone และ iPad ผมแน่ใจว่าฟรีจำกัดเวลาหรือเปล่านะ แล้วก็ trailer เกม Lollipop Chainsaw หรือเปล่า แล้วก็รายการ IT 24 ชั่วโมงนะครับ ร้องเรียนเรื่อง เกี่ยวกับแท็กซี่แล้วก็เรื่องของการบินเรียกเก็บแปลกๆ แล้วก็ครั้งแรกกับการเห็น 4Sync Video Preview นะครับ แล้วก็ จัดอันดับ 5 เกม controller นะครับ ตามมาด้วย Microsoft เตรียมเปิดผลิตภัณฑ์ใหม่ อันนี้เป็นข่าวจาก CNET TV ทั้งหมดเลย แล้วก็นี่เทปเมื่อวานนี้ครับ ใคร ยังไม่ได้ดูลองย้อนไปดูได้นะครับ ที่เว็บไซต์ tv.ctk.com แล้วก็ มีตัว control จาก Xbox 360 ด้วย iPhone นะครับ ครั้งแรกกับ Logitech Wireless Keyboard นะครับ รุ่น K760 แล้วก็ NVIDIA 3D Vision 2 Card นะครับ ก็สงสัย NVIDIA ทำแว่นเหรอ ตามมาด้วย iPad Smart Case นะครับ คงแนะนำเคสตัวใหม่ ที่เคยให้ดูกัน ตามมาด้วยจากดอยแซนนะครับ ก็มีคลิปวิดีโอจากถ่ายมาจาก Sony Xperia P นะครับ ตัวท็อป 14,900 ตัวใหม่นะครับ ที่เพิ่งออกมาถ่ายแบบ 1080p ซะด้วย แล้วก็ video conference นะครับ เป็นเทปบันทึก video conference วันงานของ WWDC 2012 นะครับเมื่อวันที่ 11 มิถุนายนที่ผ่านมา เป็นตัวเต็มด้วยนะครับ ชั่วโมงกว่า ต่อมามี อ่านอะไรอ่ะ มีอุหรือเปล่า คือออกตัวมีอุตัวนี้ความจริงปกติเป็นธีมอยู่ใน Android นะครับเขาบอกตอนนี้ออกมี Home Launcher และ Play Store แล้วนะครับ ออกมี Home Launcher บน Play Store แล้วนะครับ ก็คือหมายถึงตอนนี้มีให้โหลดใน Play Store เรียบร้อยแล้ว โดยแบ่งออกเป็นรุ่น Android 4.0 และ Android 2.3 นะครับเพราะเป็นรุ่นยอดฮิต ลองเข้าไปโหลดไปกันได้ ตัวนี้รับประกันความสวยงามครับแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นภาษาจีนเหมือนในรูปหรือเปล่าข่าวต่อมา Motorola Solution นะครับ ซื้อกิจการ อะไรอะ Pision เหรอ ต้นกำเนิด PDA นะครับ ก็เดี๋ยวเราดูกันต่อไปว่าจะทำอะไรต่อ สงสัยตัวนี้มุกตันมั้งไล่ล่าซื้อกันใหญ่เลย ตามมาด้วยแบตเตอรี่ของ MacBook Pro Retina ก้อนละ199 เหรียญเลยทีเดียว 200 ดอลลาร์236ก้อนละ 6,000 เองนี่ สำหรับ MacBook Pro 15 นิ้วรุ่นจอธรรมดากำลังไฟเท่ากันคือ 95 วัตต์ ราคาเปลี่ยนอยู่ที่ 129 ดอลลาร์นะครับ อย่างไรก็ตาม Apple ระบุว่าแบตเตอรี่ของ MacBook Pro และ MacBook Air ทุกรุ่นสามารถชาร์จได้เกิน 1,000 รอบ ที่ประจุไฟลดลงมาเหลือ 80% ถ้าชาร์จวันละครั้งก็จะอยู่ประมาณ 2 ปี 9 เดือนนะครับ ก่อนจะลดลงมาอยู่ที่ 1/4 แล้วก็เผยโฉม screenshot ชุดแรกของเกม Time Traveler นะครับ บน PS Vita ภาพสวยทีเดียว แล้วก็ Cyanogen Mod 7.2 ออกรุ่น Stable นะครับ แล้วบนฮาร์ดแวร์บางรุ่นนะครับ ก็หากใครใช้ Android 2.3.6 ลองไปเช็คดูได้นะครับ ว่าตัวของเราอัปเดตได้หรือเปล่า เพราะว่าเขาบอก Cyanogen เขาบอกว่าเขาจะไม่ทิ้งตัวเวอร์ชัน7 นะครับ แล้วก็ยังพัฒนาตัวเวอร์ชัน9 ต่อด้วย ข่าวสุดท้ายหรือเปล่าโนเกียเผยภาพปริศนาก่อนจะมีการแถลงร่วมกับ Microsoft วันจันทร์นี้นะครับ เป็น 0601812 เป็นรูปแผนที่ก็คงเกี่ยวกับแผนที่ใหม่นี่เอง เคยยินข่าวรั่วมาว่าโนเกียเขามีแผนที่ แบบใหม่อยู่ แล้วก็ไคเน็ก ไทมอลนะครับ มาจากคำว่า Animal เนี่ยแหละ เกมแรกของ Microsoft บน Android นะครับMicrosoft ทำเกมบน Android ด้วย ราคา 3 เหรียญนะครับ หรือประมาณ 90 บาท ลองไปโหลดกันมาดูได้ ทั้งหมดนี้คือรายการเสือใหญ่ทีนิวนะครับ ติดตามเพจย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ tv.tk.com นะครับ แล้วก็สามารถกดไลค์กันได้ที่ facebook.com/64tktv มาไหน อันนี้ แล้วก็สามารถกด subscribe ได้ที่ youtube.com/64tktv นะครับ แล้วก็มาตามชมกันในที่นี้ขอตัวลาไปก่อน2 ชั่วโมงถัดไปขอติดตามเสือใหญ่ทีนิวต่อไปว่าจะมีข่าวอะไรใหม่นะครับ ในเทปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ